เราทุกคนอยู่ในสังคมกันตั้งแต่เกิด เริ่มจากสังคมหน่วยเล็กที่สุด คือครอบครัว ขยายไปเป็นชุมชน จังหวัด ประเทศ ทวีป ไปจนถึงสังคมโลกอันกว้างใหญ่ เรื่องราวหนึ่งเกิดขึ้นที่หนึ่ง แต่อาจจะส่งผลกระทบไปยังสังคมส่วนต่างๆ รอบตัวได้ ประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ วัฒนธรรม หน้าที่และชีวิตความเป็นอยู่ เราควรรู้ เพราะมัน สนุกดี
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกับพี่วิวอีกครั้งนะคะ ในรายการสังคมสนุกคิดค่ะ รายการที่พี่วิวจะนำเอาเกร็ดความรู้สนุกเกี่ยวกับสังคมประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ประเพณีและอื่นๆ อีกมากมายมาเล่าน้องๆฟังในทุกสัปดาห์นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้เราอาจจะแปลกหน้าแปลกตากันนิดนึง เพราะว่าพี่วิวใส่แมสนะคะ เพราะว่าเรายังอยู่ในช่วงโควิด -19 อยู่ค่ะ เพื่อความปลอดภัยก็ใส่ไว้นิดนึงนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าเรื่องราวของเราในสัปดาห์นี้ยังสนุกเช่นเคยนะคะ เพราะพี่วิวมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของพวกเราทุกคนมากๆ มาเล่าให้ฟังค่ะ นั่นก็คือเรื่องของภาษีนั่นเองนะคะ น้องๆอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องไกลตัว แต่บอกเลยว่านี่คือเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆเลยค่ะ ถ้าน้องๆอยากรู้ว่าภาษีคืออะไรและเกี่ยวข้องกับชีวิตของเรายังไงเนี่ย เดี๋ยวพี่วิวเล่าให้ฟังนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ
ก่อนจะไปสนุกกับสังคมสนุกคิดวันนี้ มาลับสมองประลองความรู้กันสักหน่อย คำถามแรกของเราวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับคำที่เราได้ยินบ่อยๆ ซึ่งก็คือ ภาษี เพื่อนๆรู้ไหมว่า ภาษีคืออะไร กรมศุลกากรมีหน้าที่เกี่ยวกับอะไร แล้วกรมสรรพสามิตล่ะ มีหน้าที่อะไรนะ รู้ไหมว่าประเทศไหนที่มีการเก็บภาษีจากการดูดวง หน่วยงานไหนนะที่ไม่เกี่ยวข้องกับภาษี ระหว่างกรมอุตุนิยมวิทยา หรือจะเป็นกรมสรรพากร พร้อมกันแล้วใช่ไหมไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลย
น้องๆ หลายคนน่าจะเคยได้ยินคำว่าภาษีกันมาบ้างนะคะ อาจจะได้ยินคุณพ่อคุณแม่พูดถึงว่าถึงเวลาจ่ายภาษีแล้ว หรือว่าได้ยินจากข่าวในทีวีว่ามีการขึ้นภาษีลดภาษีต่างๆ ว่าแต่น้องๆ รู้กันไหมคะว่าภาษีเนี่ยคืออะไรเกี่ยวข้องอะไรกับเราสำหรับเด็กๆเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าภาษีเป็นเรื่องไกลตัวนะคะ เป็นเรื่องของผู้ใหญ่แต่จริงๆ แล้วใกล้ตัวมากค่ะ เพราะว่าเรื่องภาษีเนี่ยเป็นเรื่องของพวกเราทุกคนนะคะ ในฐานะประชากรคนหนึ่งของประเทศค่ะ ภาษีเนี่ยก็คือภาระที่ประชาชนนะคะ มีหน้าที่ต้องนำส่งให้กับภาครัฐ ตามที่กฎหมายเนี่ยกำหนดนะคะ เพื่อสนับสนุนรัฐและกิจการของรัฐค่ะ โดยอาจจะอยู่ในรูปแบบของเงินหรือไม่ก็ได้นะคะ ซึ่งภาษีเนี่ยอาจจะเรียกว่าภาษีหรือว่าเรียกว่าอย่างอื่นเนี่ยก็ได้เหมือนกันด้วยนะ แต่ว่าต้องเป็นการจ่ายโดยหน้าที่นะคะ ไม่ใช่การบริจาคหรือว่าการให้ตามใจค่ะ ที่สำคัญคนที่ต้องจ่ายภาษีเนี่ยไม่ใช่แค่บุคคลธรรมดาเท่านั้นนะคะแต่รวมไปถึงนิติบุคคลอย่างพวกบริษัทต่างๆด้วยค่ะซึ่งเมื่อผู้เสียภาษีจ่ายไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ประโยชน์ทางตรงนะคะคือไม่ได้ของอะไรกลับมาหรือว่าเอกสารอะไรกลับมาหรอกแต่ว่าอาจจะได้เป็นประโยชน์ทางอ้อมค่ะเช่นได้สวัสดิการจากรัฐอย่างที่น้องๆบางคนอาจจะมีนโยบายเรียนฟรีแบบนี้นะคะหรือว่ารัฐเอาไปบริหารจัดการเอามาสร้างถนนสร้างสาธารณูปโภคหรือว่าเอาไปจ่ายเงินเดือนข้าราชการค่ะซึ่งภาษีเนี่ยนอกจากจะเป็นหน้าที่ของประชาชนที่ต้องนำส่งรัฐแล้วเนี่ยนะยังเป็นเครื่องมือให้รัฐเนี่ยควบคุมความประพฤติของคนในชาติได้ด้วยนะคะเช่นถ้าสมมุติว่าอยากให้คนสูบบุหรี่น้อยลงรัฐก็จะเพิ่มภาษีบุหรี่นะคะหรืออยากให้คนวางแผนเก็บเงินมากขึ้นก็อาจจะเพิ่มสิทธิประโยชน์ทางภาษีให้กับคนที่ออมเงินนะคะเช่นอาจจะให้ผู้ที่ออมเงินในรูปแบบที่กฎหมายกำหนดเนี่ยสามารถนำมาใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีได้เป็นต้นค่ะส่วนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับภาษีที่น้องๆควรรู้จักไว้เนี่ยนะก็ได้แก่กรมสรรพากรเนี่ยนะคะรับผิดชอบการเก็บภาษีตามประมวลรัษฎากรแล้วก็กฎหมายที่เกี่ยวข้องค่ะจึงเกี่ยวข้องกับประชาชนทั่วไปนะแบ่งเป็นภาษีทางตรงเนี่ยก็ได้แก่ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภาษีเงินได้นิติบุคคลแล้วก็ภาษีทางอ้อมนะคะได้แก่ภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่า VAT นะคะภาษีธุรกิจเฉพาะแล้วก็อากรสแตมป์ค่ะอีกหน่วยงานหนึ่งนะคะก็คือกรมสรรพสามิตรับผิดชอบในการเก็บภาษีสินค้าบางประเภทที่ผลิตในประเทศไทยนะคะรวมถึงเก็บภาษีสินค้าบางอย่างที่นำเข้าจากต่างประเทศค่ะเช่นภาษีสุราภาษียาสูบภาษีบริการแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะคะและมีมาตรการปราบปรามคนที่ทำผิดด้วยนะ ส่วนหน่วยงานสุดท้ายนะคะก็คือกรมศุลกากรนั่นเองค่ะรับผิดชอบการเก็บภาษีศุลกากรนะคะจากการค้าระหว่างประเทศค่ะเช่นภาษีอากรขาเข้าขาออกซึ่งหน่วยงานนี้สามารถเก็บภาษีแทนกรมสรรพากรกรมสรรพสามิตและกระทรวงมหาดไทยรวมถึงมีมาตรการป้องกันแล้วก็ปราบปรามไม่ให้คนลักลอบหนีภาษีได้ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะน้องๆก็ได้รู้จักเรื่องราวเกี่ยวกับภาษีคร่าวๆแล้วค่ะเดี๋ยวเราแวะไปดูอะไรสนุกๆกันแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะว่าแต่ภาษีเนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตเราและมีภาษีอะไรบ้างที่น้องๆควรจะรู้จักเพราะว่าเกี่ยวข้องกับชีวิตของน้องๆสุดๆเลยค่ะ
โอ้
โอ้ย
จริงเลยอ่ะ
ขอนั่งพักแป๊บนึงได้ไหมพี่ขอนานๆเลยก็ได้
โอ้ยได้แล้ว โอ้ยฮะ
อิ่ม
แค่เนี่ยบุฟเฟ่แค่299 บาทที่เรากินไปเมื่อกี้โหคนละ299 บาทถือว่าคุ้มมากเลยนะได้กินทั้งหมูไก่เนื้อกุ้งปลาหอยปูแล้วก็อย่างอื่นอีกเลยนะโอ้ยเลยอ่ะ
อิ่มจริงนั่นจนฮัทยังพูดว่าพุงกลางเลย เอ๊ะ เมื่อกี้พี่บอกว่า299 บาทต่อคนเหรอ
ใช่
ถ้าขอดูไปเสร็จก่อนนะอ๋อไม่ได้อยู่ในนี้ อยู่นี่
อือฮึ ไหน
นี่ไงสองคน คนแรกอ่ะ299 บาท อีกคนก็299 บาทรวมกันเป็น598
อือฮึ
บาทใช่ปะ
อืมใช่598 บาท
เออแต่เราจ่ายมากสุดคือ700 บาทนะพี่
700 บาทเหรอฮะ หืม นี่ไงไหนดูสิ
ต้องไปบอกมีแล้วว่าเราโดนโกง
เฮ้ยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนมาดูก่อน มาดูก่อนนี่ไงสองบรรทัดเนี้ยมีทั้ง service charge 10%แล้วก็มีภาษีมูลค่าเพิ่มอีกตั้ง 7%
อ๋อ service charge ก็พอเข้าใจนะ เพราะว่าพนักงานที่นั่นเขาบริการดีมากแต่ภาษีมูลค่าเพิ่มมาสิทำไมต้องจ่ายเพิ่มด้วย
ใช่
โอ้ยเปลือง
เฮ้ยอะไรก็จะฟ้องนะเนี่ยเรา ภาษีเนี่ยใครๆเขาก็ต้องจ่ายนะขนาดต่างประเทศเขายังจ่ายกันเลยเนี่ยแต่หารู้ไหมที่ต่างประเทศเขายังมีภาษีแปลกๆอีกด้วยนะ
ภาษีแปลกๆเป็นยังไงอ่ะพี่โด
โอ้ยอยากรู้ใช่ไหมงั้นเราไปดูกันไหม
ไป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 พี่ลุกก่อนเลย
โอ๊ย อิ่ม
หูย นี่เราอยู่ที่อเมริกากันใช่ไหมครับพี่โล ฮาร์ดจำเทพีเสรีภาพได้ เอ ว่าแต่ที่นี่เขาเสียภาษีแปลกๆกันด้วยเหรอครับ
อุ้ยมีแน่นอนฮะเพราะประเทศสหรัฐอเมริกามีการปกครองโดยแยกรัฐและแต่ละเมืองก็สามารถเก็บภาษีที่ไม่เหมือนกันอย่างเช่นในมหานครนิวยอร์กมีการเก็บภาษีในร้านที่ขายขนมปังแบบเบเกิลที่คนนิวยอร์กนิยมกินเป็นอาหารเช้าซึ่งจะมีการเก็บภาษีราคา 8 เซนต์สำหรับลูกค้าที่อยากกินขนมปังเบเกิลที่ผ่าครึ่งมาให้แล้ว
โหย แค่ผ่าครึ่งก็บวกราคาเพิ่มไปอีก อย่างนี้ฮาร์ดซื้อกลับมาผ่าครึ่งเองที่บ้านก็ได้
โหแม้กระทั่งร้านกาแฟในรัฐโคโลราโดก็มีเก็บภาษี 2.9% จากราคาเครื่องดื่มถ้าหากลูกค้าขอฝาปิดแก้ว
จริงๆแล้วถ้าไม่ใช้ฝาปิดแก้วก็จะช่วยลดการสร้างขยะของโลกเราด้วยเนาะ
ใช่แล้วแหละและที่รัฐแคลิฟอร์เนียก็มีการเก็บภาษีเพิ่มจากการซื้อผลไม้ที่ฝานเป็นชิ้นๆในตู้อัตโนมัติบวกเพิ่มจากราคาสินค้าไปอีก 33% ซึ่งถ้าเดินเข้าไปในตลาดซื้อผลไม้เป็นลูกก็จะไม่ต้องเสียภาษีผลไม้แล้ว
ถึงจะเก็บภาษีแพงแต่คนอเมริกาก็ได้รับประโยชน์จากการจ่ายภาษีเต็มยกตัวอย่างเช่นการฉีดวัคซีนโรคระบาดฟรีหรือแม้แต่กองทุนหลังเกษียณอายุก็มีไม่น้อยเลยนะ
มามามาย้ายฝั่งมาดูการเก็บภาษีของฝั่งยุโรปอย่างประเทศเยอรมันที่มีการเก็บภาษีของคนที่นับถือศาสนาคริสต์ ทั้งนิกายคาทอลิกและนิกายโปรเตสแตนต์หรือศาสนายิวจะต้องจ่ายภาษี 9% ของรายได้ที่เข้ามาแต่ละเดือนส่วนคนที่นับถือศาสนาอื่นก็ไม่ต้องเสียภาษี
คาดว่าที่เขาเก็บภาษีไปก็จะเอาไปใช้กับศาสนาเอาไปบำรุงศาสนาแน่ๆ
โอ้ใช่แล้วล่ะฮาร์ดปลายทางของภาษีที่เก็บไปก็ต้องคืนกลับสู่ประชาชน แต่ในประเทศโรมาเนียที่เก็บภาษีประชาชนจากวงการโหราศาสตร์พ่อมดแม่มดแล้วก็หมอดูที่เป็นธุรกิจที่ได้รับความนิยมมาก ซึ่งคนที่เปิดธุรกิจดูดวงจะต้องจ่ายภาษี 16% จากรายได้ทั้งหมดเลยนะ ถึงแม้จะเก็บภาษีเยอะ แต่ก็ไม่กระทบกับหมอดู เพราะธุรกิจทำนายดวงชะตาได้รับความนิยมมากเลยนะ
ฮาร์ดว่าถ้าประเทศเราเก็บภาษีตัวนี้ได้นะ รับรองประเทศเราจะมีเงินเก็บไว้ใช้ประโยชน์เยอะมากแน่ๆ
นั่นไง เริ่มเห็นข้อดีของการต้องจ่ายภาษีแล้วใช่ไหม แล้วฮาร์ดรู้ไหมว่าการเก็บภาษีของบางประเทศอ่ะ ก็ทำเพื่อต้องการจะเปลี่ยนพฤติกรรมหลายๆอย่างของมนุษย์อีกด้วยนะ อย่างเช่น ประเทศยูกันดาที่อยู่ในทวีปแอฟริกาใต้ ซึ่งผู้นำเชื่อว่าการที่โซเชียลมีเดียทำให้เกิดปัญหาการสื่อสารกันในสังคม จึงกำหนดให้ผู้ที่จะใช้โซเชียลมีเดียต้องเสียภาษี 200 ชิลลิง หรือเป็นเงิน 1.6 สตางค์ต่อวัน เพื่อลดการมองจอโทรศัพท์และเงยขึ้นมาคุยกัน หรืออย่างในประเทศจีนที่มีการใช้ตะเกียบกินอาหารกันทั้งประเทศ ประมาณ 45,000 ล้านคู่ และตะเกียบส่วนใหญ่ทำจากไม้ที่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง ในปีปีหนึ่งจึงต้องตัดไม้มากกว่า 25 ล้านต้น ทำให้ประเทศจีนมีการเรียกเก็บภาษี 5% ต่อตะเกียบหนึ่งคู่ และรณรงค์ให้ผู้คนหันมาใช้ตะเกียบที่ใช้ซ้ำได้ เพื่อลดจำนวนการผลิตตะเกียบไม้ และรักษาป่าไม้อีกด้วย หรืออย่างในเมืองสต็อกโฮล์มและเมืองกอเทนเบิร์ก ประเทศสวีเดน ก็มีการเก็บภาษีรถติด โดยเจ้าของรถที่จอดติดบนท้องถนน ก็จะมีใบเรียกเก็บภาษีตั้ง 3.24 ยูโร เพราะเขาใช้ถนนในเวลาเร่งด่วน ที่ทำให้เกิดรถติดมาก เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ให้ผู้คนมาใช้รถสาธารณะ หรือรับเพื่อนบ้านที่ไปทางเดียวกัน ขึ้นรถไปด้วยเพื่อหารค่าภาษี
เฮ้ย จริงดิ การเก็บภาษีแบบนี้เป็นประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมเยอะเลยนะ สุดยอดอะ
พี่โลพี่โล อันนี้ใช่ไหมโคมไฟแล้วเสาไฟฟ้าอันเนี้ยพี่โลมาจากภาษีของประชาชนทางนั้นเลยใช่ไหมฮะ
อือ ถูกต้อง
โหรู้อย่างเนี้ยฮะไม่บ่นเรื่องภาษีก็ดี
อืม
แต่ว่าพี่โลสะพานลอยหน้าบ้านของเราอ่ะพี่โล
อืม
ที่เรายังไม่ได้ใช้คุ้มๆอ่ะเราไปใช้กันดีไหม
มาจะทำไปเป็นข้ออ้างที่จะไปซื้อขนมตรงฝั่งนู้นใช่ไหมไปอยากกินเหมือนกันไปไปกันนะ
มีไอติมรสอะไรดี
วานิลาก็ได้ อะไร
เมื่อกี้นะคะเราก็รู้กันไปแล้วว่าภาษีคืออะไรว่าแต่น้องๆรู้กันไหมว่ามีภาษีอะไรบ้างที่น้องๆควรจะรู้จักนะคะจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าภาษีมีหลายประเภทมากค่ะถ้าจะให้อธิบายทุกอย่างเนี่ยคงไม่จบในวันนี้แน่นอนเลยดังนั้นวันนี้นะคะพี่วิวก็เลยขออนุญาตยกตัวอย่างคร่าวๆเฉพาะภาษีที่น้องๆควรจะรู้จักมาเล่าให้ฟังค่ะถ้าดูจาก3หน่วยงานที่ดูแลนะคะเอาแบบเข้าใจง่ายๆเลยเริ่มจากภาษีของกรมสรรพสามิตก่อนค่ะกรมสรรพสามิตเนี่ยอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าดูแลจัดเก็บภาษีสรรพสามิตนะคะก็คือค่าธรรมเนียมของสินค้าแล้วก็บริการบางอย่างเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะสินค้าที่มีลักษณะฟุ่มเฟือยค่ะเช่นสุรายาสูบน้ำหอมไพ่น้ำมันสถานบริการสนามแข่งม้าแล้วก็สนามกอล์ฟนะคะอันนี้อาจจะไกลตัวน้องๆเล็กน้อยแต่ว่าถ้าเกิดได้ไปใช้บริการอะไรที่ฟุ่มเฟือยก็เกี่ยวข้องนิดนึงค่ะข้ามไปดูที่กรมศุลกากรนะคะอันนี้เขาก็จะดูแลภาษีศุลกากรหรือที่หลายคนเนี่ยจะเรียกว่ากำแพงภาษีนะคะซึ่งภาษีศุลกากรเนี่ยก็คือภาษีที่ทำหน้าที่สกัดกั้นสินค้าของต่างประเทศนะคะไม่ให้ไหลเข้ามาในประเทศมากเกินไปค่ะน้องๆก็จะคุ้นเคยกับภาษีศุลกากรกันดีเลยแหละถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยชอบสั่งซื้อของจากต่างประเทศนะคะเวลาที่เขาบอกว่าอุ๊ยสั่งของมาแล้วติดอยู่ที่ศุลกากรก็นี่แหละค่ะคือติดเพื่อเก็บภาษีศุลกากรนะคะหรือถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยนะคะเคยไปเที่ยวต่างประเทศแล้วซื้อของเข้ามาเนี่ยนะคะแล้วมีการโดนผ่านด่านหรือว่าจะต้องไปเสียภาษีเพิ่มเติมนั่นก็คือภาษีศุลกากรที่เขาจัดเก็บเพิ่มเติมตอนสินค้าเข้าประเทศนั่นแหละค่ะส่วนเรื่องภาษีส่งออกเนี่ยอาจจะไกลตัวน้องๆนิดนึงนะคะตอนนี้แต่ว่าถ้าโตขึ้นมาแล้วได้ทำอาชีพอะไรเกี่ยวกับการส่งออกสินค้าอันนี้เกี่ยวข้องกับน้องๆแน่นอนค่ะและสุดท้ายนะคะภาษีที่หน่วยงานของกรมสรรพากรดูแลเนี่ยบอกเลยว่ามีหลายชนิดมากนะไม่ว่าจะเป็นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภาษีเงินได้นิติบุคคลภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีธุรกิจเฉพาะอากรสแตมป์ภาษีเงินได้ปิโตรเลียมภาษีอากรอื่นๆแล้วก็รายได้อื่นๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับน้องๆมากที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะสำหรับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยนะจะเป็นภาษีที่คำนวณจากรายได้นะคะแต่ละปีของน้องๆเลยเช่นทำงานมีเงินเดือนเท่าไหร่หรือว่าค้าขายมีรายได้เข้ามาเท่าไหร่ซึ่งเงินที่ได้เนี่ยก็จะมีหลายประเภทแยกย่อยไปอีกนะคะขอไม่เอามาพูดที่นี่ละกันเพราะว่าโอ้โหเยอะมากค่ะน้องๆแต่เอาเป็นว่าถ้าน้องๆมีรายได้เนี่ยนะคะจากการทำงานจากการค้าขายหรือจากอะไรก็ได้ในประเทศไทยเนี่ยนะก็จะถือว่าเป็นเงินได้ค่ะที่จะต้องเสียภาษีประเภทนี้นะคะซึ่งภาษีประเภทนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นอัตราก้าวหน้าด้วยนะก็คือถ้ามีรายได้น้อยก็จะได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียภาษีค่ะและถ้ายิ่งมีรายได้มากขึ้นก็ยิ่งเสียมากขึ้นเป็นขั้นบันไดทวีคูณไปอีกค่ะและภาษีอีกชนิดหนึ่งนะคะที่พี่วิวบอกว่าเกี่ยวข้องกับน้องๆเนี่ยก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะซึ่งก็คือภาษีที่จัดเก็บจากมูลค่าของการซื้อขายสินค้าหรือการให้บริการในประเทศนะคะและก็การนำเข้าสินค้าค่ะซึ่งโดยปกติเนี่ยนะผู้ประกอบการเขาจะเป็นคนเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มในอัตรา 7% จากผู้บริโภคนะคะ แล้วก็นำส่งให้กรมสรรพากรซึ่งเป็นหน่วยงานรับผิดชอบในการจัดเก็บอีกทีนึงค่ะ พูดง่ายๆ ฟังแบบนี้อาจจะรู้สึกว่าไกลตัวจะเกี่ยวข้องกับหนูเหรอคะพี่เกี่ยวค่ะ เพราะว่าถ้าสังเกตว่าเวลาน้องๆไปซื้อของเนี่ยนะคะ จากร้านค้าที่ อาจจะจดทะเบียนดูแบบว่าจริงจังนิดนึงเนี่ยนะ จะเห็นว่าในใบเสร็จรับเงินของเขาเนี่ยนะคะ จะมีเขียนว่าบวก 7% หรือว่า VAT 7% อันนั้นก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นเองค่ะเรื่องราวของภาษีเนี่ยนะคะ อย่างที่บอกไปเลยอาจจะดูไกลตัวแต่สุดท้ายแล้วนี่คือเรื่องราวที่เราในฐานะประชากรทุกคนเนี่ยนะคะ ควรจะเรียนรู้ไว้ค่ะ เพราะว่าเกี่ยวข้องกับชีวิตเรามากๆเลยนะคะ ก็หวังว่าน้องๆจะได้ไปศึกษาเรื่องราวเหล่านี้เพิ่มกันเองนะคะ แต่ว่าน่าเสียดายมากๆเลยที่เวลาของรายการสังคมสนุกคิดของเราในวันนี้หมดลงแล้วค่ะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ในสัปดาห์หน้าพี่วิวก็ยังมีเรื่องราวแบบนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของประวัติศาสตร์สังคมวัฒนธรรมประเพณีความรู้รอบตัวและอื่นๆอีกมากมายนะคะ มาเล่าน้องๆฟังเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ
อย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหนแวะมาทบทวนความรู้กันก่อน รู้กันแล้วใช่ไหมว่าภาษีคืออะไร ภาษีคือภาระที่ประชาชนมีหน้าที่ต้องนำส่งให้ภาครัฐตามที่กฎหมายกำหนดเพื่อสนับสนุนรัฐและกิจการของรัฐ กรมศุลกากรมีหน้าที่เกี่ยวกับอะไรนะ ใช่แล้วกรมศุลกากรมีหน้าที่รับผิดชอบเก็บภาษีศุลกากรจากการค้าระหว่างประเทศ แล้วหน้าที่ของกรมสรรพสามิตล่ะคืออะไร ถูกต้องหน้าที่ของกรมสรรพสามิตก็คือรับผิดชอบในการเก็บภาษีบางประเภทที่ผลิตในประเทศไทยรวมถึงเก็บภาษีสินค้าบางอย่างที่นำเข้าจากต่างประเทศ ประเทศที่มีการเก็บภาษีจากการดูดวงคือประเทศไหน ประเทศโรมาเนียนั่นเอง หน่วยงานไหนนะที่ไม่เกี่ยวข้องกับภาษี ระหว่างกรมอุตุนิยมวิทยา หรือจะเป็นกรมสรรพากร ถูกต้องครับทุกคนกรมอุตุนิยมวิทยาไม่ใช่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับภาษี ตอบถูกทุกข้อกันอีกแล้วปรบมือ